สวัสดีครับพบกับผม ช่อง พ่อมดเตโชครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครซาโบ้ครับ พี่ชายของลูฟี่ จากเกม One Piece เอ่อ status นะครับ พลังชีวิตก็ จะประมาณ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พลังโจมตี สี่ร้อยหกสิบเจ็ด พลังป้องกัน สี่ร้อยยี่สิบ คิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือพลังเริ่มต้นครับ รวมทั้งหมด พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับ สำหรับ skill แล้วครับ S ก็จะมีพลัง skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่ง อัตราการเกิดสภาพลุกโชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะ ของผล สภาพลุกโชน ยี่สิบสี่ วิ ถ้าอัพเต็ม cooldown ห้าสิบเอ็ด วินาทีครับ ถือว่าโหดมากๆนะครับ skill ที่สองครับ ราชามังกรเพลิงครับ ลักษณะที่แบบว่าพุ่งชนแล้วสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ครับ อีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะติดไฟ ใส่คู่ต่อสู้ได้รับความเสียหาย หลังจาก skill ทำงานได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะที่กำหนดครับ คือเวลาที่ใช้ skill ไม่มีใครขัดได้ครับ เอ่อ skill ก็พลังโจมตีก็ประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง ครับ อัตราการเกิดไฟ ยาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของผลติดไฟยาว สิบ วินาทีครับ ความเสียหายติดไฟยาว เก้าสิบ หน่วยต่อวินาทีครับ cooldown สามสิบห้า วินาทีครับ เอ่อสำหรับ ถ้าอัพเต็มครับ ก็จะ หกร้อยหกสิบ ครับ cooldown ยี่สิบห้า วินาทีครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆครับ เพราะว่าเน้นในในการโจมตีครับ หมัดสีแดงครับ สำหรับตัวละครซาโบ้คุณสมบัตินะครับ คิสามร้อยเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีครับ ถือว่าโกงมากๆครับ เมื่อพวกเดียวกันในทีมโดน เค โอ นะครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีครับ ทำให้อยู่ในสถานะติดไฟในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีขณะตัวเองอยู่ในสถานะลุกโชน ทำให้สถานะติดไฟไร้ผล คุณสมบัติที่หนึ่งครับ สร้างความเสียหายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรูครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะติดไฟ ถือว่าสร้างความเสียหายได้มากๆครับ เพราะว่ามันสามารถโจมตีไกลได้ครับตัวนี้ครับ เมื่อใช้ skill หนึ่งมันก็จะ เปลี่ยนจากที่ว่าใช้ท่อแป๊บครับ โจมตีเป็นไฟแทนครับ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ